ผู้ลางคนว่า โอ้ย ย้านมันคือแมงสะดิ้ง ย้านมันล้นตลาด เพิ่นว่า โอ้ย ก็แน่นอนล่ะเนาะ ของอยากของกิน ผู้ใดก็เลี้ยง ผู้ใดก็มี มันก็ล้นตลาด ราคามันก็สิร่วง ราคามันก็สิตกลง แน่นอนล่ะ มันเป็นความจริง แต่ว่าก่อนมันสิล้นตลาดก็ให้เฮารวยซะก่อนแหน่เนาะแม่เนาะ
แม่ก็ได้เรียนมาอยู่เด้ อุปสงค์อุปทานแหม
อุปสงค์อุปทานบ่
กลไกการตลาด
บ่ แม่เรียนปีใด
ว้าย
ปีที่เท่าใด ปีที่ 3 บ่
ว้าย
การอุปสงค์อุปทานนี่ ปีที่ 3 หรือปีที่ 4
ว้าย เรียน
ปีสุดท้ายบ่
ตลอดแหละ
เรียนตลอดเลยแม่นบ่
วิชาการตลาดก็ได้เรียนอยู่ เห็นว่านั่งฮ่อนไข่ตั๊กแตนจั่งซี้
เออ มีใบปริญญาอ้างหมู่อยู่เด้อว่าติ
ก็เติบอยู่
<laughs> นี่ล่ะครับผม ก็ช่วงนี้ก็มือไผยาวสาวได้สาวเอาเนาะ น้ำขึ้นให้รีบตัก เพิ่นก็ยังว่า เอ้ย ผู้ใดไวผู้นั้นก็ได้ละเนาะ ผู้ใดช้าก็สิบ่ได้คือบ้านคือเมืองเพิ่นแหล้ว
แม่นค่ะ ได้คิดอยู่หั่น
เนาะ
อ่ะ เลี้ยงมาเนาะ เลี้ยงมาเนาะ มันสิเป็นไง โอ้ ตอนนี้เขาฮอดสิได้แล้ว
เลี้ยงหลายๆ ที่เฮาดันให้มันได้สัปดาห์ละ 100 กิโล
พ่อลูก
100 กิโล กิโลละ 400 ก็สิได้อยู่ 40,000 บาท
ลูกค้าทางกรุงเทพฯโทรมาซุมื้อซุมื้อ
อยากกินตั๊กแตนทอด
เออ อยากกินตั๊กแตนปานใด สิส่งมาขายทางพี้ปานใด ว่า โอ้ย ข้อยเอาไข่ก่อน
ส่งตัวสดๆ ฟรีซไปนั่นบ่
แม่น
ฟรีซไปให้
ทางพี้ก็ว่าปานใดสิเอาไข่มาให้ ปานใดสิเอาไข่มาให้ โอ้ย ฮ้อนอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ฮ้อนก่อน
ฮ้อนไข่ โอ้ อาจารย์ต้นเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นให้แนวทาง ให้เทคนิควิธีการฮ้อนไข่
ค่ะ
เพิ่นเป็นวิศวกร อยู่ทางอำเภอสหัสขันธ์ที่เฮาไปซื้อไข่เพิ่นมา
จ้ะ
เพิ่นให้เทคนิคการเก็บไข่ตั๊กแตนมาฝาก อย่าไปขวดไปเขี่ยให้มันเสียเวล่ำเวลา มันใช้เวลาโดนก็เจ็บหลังปวดแอว
ค่ะ
หาตะกร้าห่างๆ แบบนั้น แล้วก็โกยใส่
ค่ะ
โกยใส่แล้วก็มาร่อนทรายออกให้เหลือแต่ไข่ตั๊กแตนแบบนั้น โอ้ย จะแม่นง่ายหลายเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะ เรียนนำพ่อกอนำครู ครับ เข้าท่าแล้ว
ค่ะ
โอ้ เยี่ยม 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 เยี่ยม
นั่งขวดก็บ่มันปานใดเด้พ่อ เล็บแหม เล็บงามๆ เนาะ <laughs> สิมาขวดขี้ดินน่ะ โอ้ยเนาะ
ครับ ครับ มันใช้เวลาโดนนำอะเนาะ
จ้ะ
ก็สิแล้วแต่ละคอก
เล็ดลอด
อันนี้ โอ้ เรียบร้อยเลยนี่ ไว
นั่น
ไวปานลิงนี่แหละ เขาเรียกว่าไวปานลิง
อันนี้ซอฟๆ ซื่อๆ บาดไวก็ว่าแม่นโรงสีพุ้นล่ะโรงสีฮ้อนทำ
บ่
สีฮอนห้ำมันเป็นจั่งใด คราวเดียวตั๊ว
ครับ โอ้ย แม่นเป็นตาแซ่บเนาะ หัวเหลืองอุ้ยหุยเนาะ หัวเหลืองๆ แหม
ว่าสิทอด
โอ้ย ทอดกรอบๆ เบิ่งนี่แม่เว้ย
ใส่ละเด้นี่
ใส่ใบ อิหยังก่อ ใบมะกรูดเนาะ หอมๆ จักหน่อย
ใบเตย มีไข่ติดท้องนิดๆ โอ้ย
เว้ามาน้ำลายไหล
กรอบ จ้ะ กรอบ
เดี๋ยวไปลงคลิปในช่องยูทูบดอกนี่ ให้พี่น้องเบิ่งผู้เพิ่นสนใจ
กรอบ
ราคาตั๊กแตนตอนนี้ 400 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ราคาส่งครับผม ขายส่ง แม่ค้ามาซื้อฮอดฟาร์ม จ่ายเงินสดๆ กัน ว่าแต่เฮามีโทรบอกให้เขาเจ้ามาจับเลย เขาเจ้ามีทีมงานจับเรียบร้อย ถ้าราคาขายปลีก ผู้ละโล 2 โล ผู้ซื้อไปคั่วกิน ผู้ละขีด 2 ขีดน่ะ กิโลละ 500 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อ 100 ก็ได้
ค่ะ
ซื้อ 50 บาทก็ได้ ครับ
ธรรมดา
เอาซื้อไปอยากไปกิน ซื้อไปทอดกินเล่นๆ มันก็น่า 100 ก็โอ้ย เหลือกินนะ ครับ
ราคาบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ 100 ก็ได้ 2 ขีด พวกเจ้าคือพากันขายแพงแท้ ลางคนว่ามันบ่แม่น ก็บ่แม่นว่าพวกเจ้าขายแพง บ่แม่นว่าพวกข้อยขายแพง ราคานี้ เขาพากันขายราคานี้ แม่นบ่
ค่ะ
เออ มันบ่คือตั๊กแตนตามท่งตามท่า โอ้ย ตั๊กแตนตามท่งตามท่า 20 บาท 30 บาทเท่านั้นล่ะ เขาขายกัน อ๋อ ก็แม่นแล้ว มันบ่ได้ชั่งกิโลเนาะ
ย่างหาหมดคืนก็บ่ได้พอโล
ตั๊กแตนป่าเขาบ่มีขายให้กันเป็นกิโลเด้ล่ะ
บ่มีละเด้อ สิบอก ขนาดบ้านอยู่นำป่าปานนี้ไปไต่เบิดคืนก็บ่ได้พอโล พี่น้อง
20 30 บาทแม่นบ่ ซื้อกันแม่นบ่
แม่น
ก็ได้ เอ้ย ข่อยซะ เอ้า เจ้าขายเท่าใดบัดนะ เอ้า 20 ผู้ลางคนก็ว่า เอ้า เหล้ากั๊กหนึ่ง แม่นบ่
จ้ะ
เพราะว่ามันบ่เลี้ยงขายเป็นกิจลักษณะแบบนี้อะนะ เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็บ่แม่นธุรกิจดอก เฮาถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ใช่ไหม
อุ้ย ก็ 30 มื้อ 34 เอ้ย 30 มื้อ 45 มื้อก็ได้เงินแล้ว
ได้เงินได้ขายแล้ว
จ้า
ได้ขายไข่นำ
ปลูกบักถั่วก็บ่ไหวปานนี้
เออ ครับ เลี้ยงตั๊กแตนเนี่ย มันมีผลพลอยได้อยู่สองอย่างเด้อ ตามที่พ่อมอง หนึ่งละไข่ตั๊กแตน สองขี้ตั๊กแตน หลังจากได้ขายโตมันแล้วนะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ไข่มันเนี่ย
ค่ะ
กิโลละ 10,000 บาท แต่เฮาจำเพาะเจาะจง เฮามุ่งเป้าไปที่การขายโต
ค่ะ
ถ้าได้ขายไข่มันก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้
ค่ะ
ขี้มันก็คือกัน เฮาแพ็คใส่ถุงขายกระสอบ ถ้าใส่กระสอบ คือจั่งกระสอบขี้งัวขี้ควาย เฮาก็ขายสอบละ 50 บาท
ค่ะ
นะ
สุดยอดเลย
เออ ขายเป็นกระสอบเลย กระสอบละ 50 บาท ผลพลอยได้ ว่าเถาะไป ว่าเถาะไป เอาไปใส่ผักใส่หญ้า ใส่ไว้ ใส่ได้ทุกแนวล่ะ ไปเฮ็ดปุ๋ย ครับ นี่กำลังจะเฮ็ด แก๊สชีวภาพ เอาขี้ตั๊กแตนไปหมักเฮ็ดแก๊สชีวภาพ
ต้มในครัวเรือน
เอามาหุงมาต้มแทนแก๊ส LPG ซั่นดอก ว่าก็สิเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกครับ ถ้าแม่นพ่อเฮ็ดเป็นคนแรกสำเร็จก็สิเป็นผู้แรกที่เอาขี้ตั๊กแตนมาผลิตเป็นแก๊สชีวภาพ ว่าเบิ่งแล้วแนวทางแล้วก็วิธีการแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ มันมีโอกาสที่เป็นไปได้สูง
ค่ะ
ครับ เพราะว่าหญ้านี่มันมีแก๊สมีเทนหลาย ยิ่งเป็นหญ้าเนเปียแฮ่งคัก แก๊สมีเทนเห็นไหม ที่เขาเอาไปเฮ็ดไอ้พวกแก๊สโซฮอล์แหม
อ๋อ
ครับ บ่แน่เด้
ค่ะ
ครับ เป็นไปได้อยู่แล้วละ แต่ว่านี่ก็ซื้อถังมาแล้ว แต่ขาดอุปกรณ์ ขาดพวกเกลียวพวกหยังนี่แม่ เกลียวนอกเกลียวใน จะไปหาซื้ออยู่โกบอนเฮาจักมื้ออยู่ บ่ได้ตัดเด้ คลิปนี่เอาลงเลย ช่องใหม่
มีหลายช่องเลยไอ้ข้าวเม่า
ว้าย
ข้าวเม่ามีจักช่อง
บ่แม่นสี่ห้าช่องพุ้นบ่
<laughs> ปรมาจารย์ยูทูบ
คนรวยเนาะ บ่แม่นรวยเงินรวยทองเด้ รวยช่อง <laughs> ไอ้ข้าวเม่าคนรวยช่อง ครับ อันนี้ช่องตั๊กแตนโดยตรงเนี่ย ช่องนี้ ปลาตังก้า ช่องเฮ็ดเฉพาะตั๊กแตนโดยตรง ขายตั๊กแตน ครับ พี่น้องเอ๋ย